ครับผมนายดนัย มณีอินทร์010ครับ วันนี้ผมจะมาสรุป บท1ถึง8ใน รายวิชาเครือข่ายครับ บทที่1นะครับ พื้นฐานระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ บทนี้นะครับจะปูพื้นฐานความเข้าใจเกี่ยวกับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ network โดยเริ่มจากความหมายและประโยชน์ของการมีเครือข่าย ซึ่งจะช่วยเราแบ่งปันข้อมูลและทรัพยากรต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ นอกจากนี้ ยังอธิบายว่า ถึงหลักการทำงานพื้นฐาน สถาปัตยกรรม และองค์ประกอบต่างๆ ที่ทำให้เครือข่ายทำงานได้ เช่น คอมพิวเตอร์แม่ข่าย และคอมพิวเตอร์ลูกข่ายครับ ต่อที่บทที่2บทที่2นะครับ ประเภทของเครือข่าย เครือข่ายคอมพิวเตอร์ หรือ computer network หมายถึงเครือข่ายสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ ตั้งแต่2เครื่องขึ้นไป ที่สามารถเปลี่ยนข้อมูลกันได้ มีการเชื่อมต่อระหว่างอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ต่างๆ ในเครือข่าย โดยใช้สื่อที่เป็นสายหรือสื่อแบบไร้สายครับ เครือข่ายแลนนะครับ เครือข่ายแลนย่อมาจากคำว่า Local Area Network หมายถึงระบบเครือข่ายที่มีการเชื่อมโยงกันระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ ในลักษณะเป็นกลุ่มขนาดเล็ก โดยมีการติดตั้งและใช้งานในบริเวณใกล้เคียงกัน องค์ประกอบของเครือข่ายแลนนะครับ จะมีฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ประเภทจะมีเครือข่ายแลนแบบ Client Server และเครือข่ายแลนแบบ Peer to Peer นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นโทเค็น การส่งผ่านโทเค็นเป็นกลไกควบคุมการรับส่งข้อมูล เพื่อไม่ให้เกิดการชนกันของเฟรมข้อมูล โดยโทเค็นมีลักษณะเป็นเฟรมขนาดเล็กที่ถูกส่งไปยังแต่ละสถานี ในลักษณะเวียนไป เป็นวงแหวนนะครับ ตามลำดับ ที่ได้ออกแบบไว้ สถานีใดที่ได้รับโทเค็นจะมีสิทธิ์ในการส่งข้อมูล 1 เฟรมหรือมากกว่า 1 เฟรม จนกว่าข้อมูลที่ส่งหมด จากนั้นจะปล่อยโทเค็นให้สถานีอื่นที่อยู่ถัดไปครับ ต่อไปครับ เป็น เครือข่าย FDDI เครือข่าย FDDI Fiber Distributed Data Interface ครับ เป็นเครือข่ายแลนที่พัฒนาโดยองค์กรกำหนดมาตรฐานของสหรัฐอเมริกา ANSI เพื่อนำมาใช้เป็นเครือข่ายหลักสำหรับเชื่อมต่อเข้าอุปกรณ์เครือข่ายอื่นครับ ต่อไปครับเป็นเครือข่าย ATM นะครับ เครือข่าย ATM เป็นเครือข่ายที่มีการพัฒนาเทคโนโลยีการส่งข้อมูลแบบใหม่ เพื่อตอบสนองในด้านความรวดเร็วในการรับส่งข้อมูลเครือข่าย ATM ประยุกต์ได้หลายรูปแบบทั้ง LAN หรือ WAN ครับ ใช้กับตัวกลางได้ทั้งแบบลวดทองแดงหรือลวดสายใยแก้วนำแสงได้ครับ ต่อไปครับเป็นเครือข่ายแลนเสมือน เครือข่ายแลนเสมือนนะครับ หรือ VLAN หมายถึงเครือข่ายแลนจำลองย่อยที่ถูกสร้างภายใต้เครือข่ายจริง เพื่อนำให้กลุ่มของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สามารถเชื่อมโยงกันเป็นกลุ่ม ย่อยภายใต้ระเบียบการทำงานและนโยบายด้านการรักษาความปลอดภัยเดียวกัน สามารถทำได้โดยใช้หมายเลขพอร์ต MAC address และ IP address มีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ การกำหนดกลุ่มสถานีในเครือข่ายแลนเสมือนสามารถใช้ทุกวิธีร่วมกันได้โดยต้องใช้ซอฟต์แวร์เข้ามาช่วยในการจัดการการกำหนดต่างๆ ในการสร้างเครือข่ายแลนเสมือนสามารถทำได้ 3 วิธีคือ การกำหนดแบบ manual 2. การกำหนดแบบกึ่งอัตโนมัติ 3. การกำหนดแบบอัตโนมัติครับ ต่อไปครับเป็นเครือข่าย WAN นะครับ เครือข่าย WAN เป็นเทคโนโลยีที่ใช้สำหรับการเชื่อมต่อเครือข่ายที่อยู่ห่างไกลกัน ระบบที่ใช้ในการรับส่งสัญญาณสำหรับเครือข่าย WAN มีหลายประเภท ซึ่งจะแตกต่างมากในเรื่องของลักษณะการส่งสัญญาณ ซึ่งสามารถจำแนกระบบส่งสัญญาณเหล่านี้เป็น 2 ประเภทคือ ระบบส่งสัญญาณแบบวงจรสวิตช์และระบบส่งสัญญาณแบบ packet switch ครับ ต่อไปครับเป็นเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนะครับ ย่อมาจากคำว่า Interconnection Network เป็นการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อกันทั่วโลก สามารถแบ่งบริการที่มีอยู่ได้ระบบเนี่ยขออภัยครับ สามารถแบ่งบริการที่มีอยู่ในระบบอินเทอร์เน็ตได้ดังนี้ 1. บริการนำเสนอข้อมูลในระบบ 2. ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ 3. โซเชียลเน็ตเวิร์ก 4. บริการใช้เครื่องข้ามเครือข่ายโดยโปรแกรม Telnet 5. บริการคัดลอกข้อมูลข้ามเครือข่ายด้วย FTP 6. บริการค้นหาข้อมูลด้วยโปรแกรมค้นหาหรือ Search Engine 7. บริการค้นหาข้อมูลข้ามเครือข่ายครับ ต่อไปครับเป็นบทที่ 3 บทที่ 3 อุปกรณ์ระบบเครือข่ายนะครับ เครือข่ายคอมพิวเตอร์เป็นกลุ่มของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่าง ที่ถูกนำมาเชื่อมต่อกันเพื่อให้ผู้ใช้สามารถติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนกันได้ และใช้อุปกรณ์ต่างๆ ในเครือข่ายร่วมกันได้ครับ ต่อไปหนึ่งนะครับ อุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ อย่างแรกครับ Repeater เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่ในชั้นกายภาพของแบบจำลอง OSI ทำหน้าที่ทวนสัญญาณของข้อมูลที่ส่งผ่านตัวกลาง 2 ครับ Bridge เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ 2 เครือข่ายเข้าด้วยกัน 3 นะครับ Hub เป็นอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่ในชั้นกายภาพของแบบจำลอง OSI Hub เป็นอุปกรณ์ที่มีคุณลักษณะเหมือน Repeater แต่มีหลายพอร์ต Hub จะใช้ในการเชื่อมต่อเครื่องคอมพิวเตอร์หลายเครื่อง โดยจะกระจายสัญญาณออกไปยังทุกพอร์ตครับ 4 นะครับ สวิตช์สวิตช์ครับเป็นเหมือนอุปกรณ์เชื่อมต่อเครือข่ายของคอมพิวเตอร์ที่ทำงานอยู่ในชั้นกายภาพ และชั้นเชื่อมโยงข้อมูลของแบบจำลอง OSI ซึ่งมีลักษณะการทำงานคล้ายกับ bridge แต่มีพอร์ตหลายพอร์ต โดยสวิตช์จะส่งข้อมูลที่ได้รับมาจากพอร์ตหนึ่งไปยังพอร์ตปลายทางเท่านั้น ทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกับพอร์ตที่เหลือนะครับ สามารถส่งข้อมูลถึงกันได้ในเวลาเดียวกัน ไม่ทำเกิดการชนกันของข้อมูลในเครือข่ายครับ ต่อไปนะครับ 6 เราเตอร์ เราเตอร์เป็นอุปกรณ์ที่ทำงานอยู่ในชั้นกายภาพครับ ชั้นเชื่อมโยงข้อมูลและชั้นเครือข่ายข้อมูล โดยเราเตอร์จะสร้างสัญญาณใหม่เมื่อได้รับสัญญาณที่ถูกส่งเข้ามา แล้วตรวจสอบเลขที่ของเครือข่ายผู้ส่ง และเครื่องผู้รับที่ส่งมาเพื่อส่งขออภัยครับ เพื่อส่งไปยัง segment ที่ถูกต้อง และจะตรวจสอบ IP address ของผู้รับ เพื่อเลือกเส้นทางในการจัดส่งข้อมูลให้ไปถึงปลายทางได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องครับ 6 นะครับ Gateway Gateway ครับ เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยในการสื่อสารข้อมูลทำหน้าที่เชื่อมต่อเครือข่ายที่มีลักษณะการเชื่อมต่อที่แตกต่างกัน และมีโปรโตคอลสำหรับการส่งรับข้อมูลต่างกันเชื่อมต่อกันได้ครับ 7 นะครับ เครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่าย เครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่นำหน้าที่นะครับ เป็นผู้ให้บริการในเครือข่ายคอมพิวเตอร์ โดยสามารถนำมาใช้ในสำนักงาน เพื่อช่วยให้คอมพิวเตอร์ทุกตัวสามารถใช้งานเครื่องพิมพ์หรือฮาร์ดดิสก์ร่วมกันได้ครับ ซึ่งเครื่องคอมพิวเตอร์แม่ข่ายแบ่งเป็น 2 แบบครับ คือแบบ rack และแบบ tower ครับ นั้นผมจะข้ามไป 2 นะครับ 2 นะครับ อุปกรณ์รักษาความปลอดภัยครับ อย่างแรกครับ firewall firewall หมายถึงซอฟต์แวร์หรือฮาร์ดแวร์ที่ทำหน้าที่ตรวจสอบและควบคุมระบบข้อมูลที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตหรือเครือข่ายครับ โอเคครับ ต่อไปครับ เป็นอุปกรณ์ไร้สาย Wireless ครับ Wireless NICS ย่อมาจาก Wireless Network Interface Card เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบไร้สาย โดยจะมีลักษณะเหมือนการ์ดแลนทั่วไป ไม่มีสายสัญญาณ แต่มีเสาอากาศไว้ใช้ในการเชื่อมต่อเครือข่ายแทน โดยรับเอาคลื่นวิทยุที่แพร่กระจายออกมาจากอุปกรณ์ไร้สายอื่นๆ แปลเป็นข้อมูลดิจิทัลเพื่อส่งให้ข้อมูลคอมพิวเตอร์ประมวลผลครับ เดี๋ยวต่อไปไปบทที่ 4 เลยครับ ครับ บทที่ 4 ตัวกลางการเชื่อมต่อเครือข่าย สื่อหรือตัวกลางการสื่อสารข้อมูลเป็นองค์ประกอบสำคัญของการสื่อสารข้อมูล เพราะการเลือกใช้สื่อกลางที่เหมาะสม จะทำให้เกิดประสิทธิภาพในการสื่อสารข้อมูลและประหยัดต้นทุน ตัวกลางหรือสื่อที่ใช้ในการสื่อสารแบ่งออกเป็น 2 ประเภทนะครับ ตัวกลางในการสื่อสารข้อมูลแบบใช้สาย และตัวกลางในการสื่อสารข้อมูลแบบไร้สายครับ 1นะครับ สายทองแดง สื่อกลางประเภทสายทองแดงเป็นสื่อกลางทางกายภาพ ที่ใช้ในการเชื่อมต่อระหว่างผู้รับและผู้ส่งข้อมูล โดยอาศัยสัญญาณเป็นสื่อกลางในระบบสื่อสารข้อมูลนะครับ แบ่งออกเป็นนะครับ 1 สายโคแอ็กเซลครับ 2 ครับ สายคู่บิดเกลียว แล้วก็แค่นี้ครับ ต่อไปครับ 2 ครับ สายใยแก้วนำแสง สายใยแก้วนำแสงนะครับ เป็นสายนำสัญญาณประเภทอโลหะ ที่ใช้สำหรับการรับส่งข้อมูลโดยสัญญาณแสง โดยอาศัยการสะท้อนของแสงจากดัชนีการหักเหระหว่างแท่งแก้วนำแสงกับวัสดุหุ้มแสงที่มีความหนาแน่นแตกต่างกัน สายใยนำแสงไม่มีผลต่อคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ จึงทำให้สามารถรับส่งข้อมูลได้ในระยะทางไกล มีเบนด์วิดท์ที่สูงกว่าสายโคแอ็กเซล จึงทำให้สายใยแก้วนำแสงถูกนำมาใช้เป็นงานสายสื่อสารหลัก แต่มีราคาแพง และการแตกหักง่าย ต้องใช้ความระมัดระวังสูงในการติดตั้งครับ ต่อไปครับ เป็นการสื่อสารไร้สาย สื่อสารไร้สายครับ หรือ Wireless Media เป็นการเชื่อมต่อที่ไม่ต้องใช้สัญญาณเป็นสื่อกลาง แต่จะใช้อากาศเป็นสื่อกลาง โดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเป็นสื่อกลางในการนำสัญญาณแทน และสามารถส่งข้อมูลได้ทุกทิศทางครับ ซึ่งมีหลายชนิดสามารถแบ่งตามช่วงความถี่ได้แตกต่างกัน ผมจะยกตัวอย่างนะครับ 1 ครับคลื่นวิทยุ 2 ครับไมโครเวฟ 3 ครับอินฟราเรด 4 ครับบลูทูธ และ 5 ครับเซลลูลาร์ครับ ต่อไปครับไปบทที่ 5 เลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายณภัทรนะครับ มาพูดต่อบทที่ 5 นะครับ ความหมายของโปรโตคอลนะครับ โปรโตคอลหมายถึงมาตรฐานหรือข้อตกลงเกี่ยวกับการสื่อสารนะครับ ข้อมูลสื่อสารในเครือข่าย ซึ่งครอบคลุมวิธีการส่งรูปแบบของข้อมูลนะครับ มีอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกคือโครงสร้างข้อมูลนะครับ ส่วนที่ 2 คือความหมายของข้อมูลนะครับ ส่วนที่ 3 คือ กำหนดของเวลาในการรับส่งข้อมูลนะครับ เรามาพูดในโปรโตคอลอันที่ 2 นะครับ โปรโตคอลอันที่ 2 คือ ชุดของโปรโตคอลนะครับ ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อการแลกเปลี่ยนนะครับ บนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโปรโตคอลนะครับ จะมีแบ่งออกเป็น 3 อย่างนะครับ คือสถาปัตยกรรมชุดโปรโตคอลนะครับ ส่วนอันที่ 2 คือโปรโตคอล TCP นะครับ ส่วนที่ 3 คือโปรโตคอล IP นะครับ แยกออกมาจากส่วนที่ 3 นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 อันนะครับ คือ Subnet Mask กับ IP Address นะครับ เรามาพูดถึงหัวข้อที่ 3 นะครับ โปรโตคอล FTP เป็นโปรโตคอลที่บริการด้านการโอนถ่ายแฟ้มข้อมูลนะครับ ระหว่าง host และคัดลอกแฟ้มข้อมูลเครือข่ายนะครับ คือการย้ายข้อมูลจากเครื่องคอมพิวเตอร์รูปแบบหนึ่งนะครับ ไปยังอีกเครือข่าย ผมก็มาพูดใน ตอนของที่ 4 นะครับ โปรโตคอล HTTP นะครับ เป็นข้อกำหนดที่ใช้สำหรับเรียกดูเอกสารจาก World Wide Web นะครับ เช่นเบราว์เซอร์นะครับ หรือว่าเว็บซอฟต์แวร์เป็นต้นนะครับ เรามาพูดในตอนที่ 5 นะครับ โปรโตคอล UDP โปรโตคอล UDP เป็นโปรโตคอลในระดับชั้น Transport โดยในนะครับ ส่วนของ Header จะเป็นประกอบด้วยหมายเลขต้นทางนะครับ และหมายเลขปลายทาง มาต่อในบทที่ 6 นะครับ ก็ โทโพโลยีนะครับ หมายถึงลักษณะทางกายภาพของระบบเครือข่าย เป็นลักษณะของการเชื่อมโยงการสื่อสารอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ในเครือข่ายโดยใช้ โทโพโลยีนะครับ ต่อมาก็คือ 2 นะครับ รูปแบบเครือข่ายการเชื่อมต่อนะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 อย่างนะครับ คือการเชื่อมต่อเครือข่ายแบบ Peer to ไม่ครับ ขออภัยครับ Peer to Peer นะครับ คือการเชื่อมต่อแบบจุดต่อจุดนะครับ เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายที่มีการเชื่อมต่อ คอมพิวเตอร์เดียวกัน เรามาพูดในอันที่ 2 ดีกว่าครับ การเชื่อมต่อของเครือข่ายแบบ Solid Server นะครับ เป็นเครือข่ายที่กำหนดให้คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งเป็นเครื่องหลัก หรือเรียกว่า Source Server นะครับ หรือเครื่องแม่ ในการ ทำหน้าที่ในการบริการเกี่ยวกับข้อมูลการสื่อสารรวบรวมทั้ง แฟ้มข้อมูลนะครับ หัวข้อที่ 3 คือการ เชื่อมต่อเครือข่ายแลนนะครับ เป็นเครือข่ายส่วนบุคคลที่มีการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์สื่อสารที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงเข้าด้วยกันครับ เรามาพูดในหัวข้อที่ 4 ดีกว่าครับ การเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบอินเทอร์เน็ตหมายความว่า Interconnection Network นะครับ หมายถึงการเชื่อมต่อเครือข่าย คอมพิวเตอร์ระบบต่างๆ ที่เชื่อมโยงกันเป็นระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ จะแบ่งออกเป็น 2 รูปแบบใหญ่ ๆ นะครับ คือการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบใช้สาย กับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตแบบไร้สายนะครับ สวัสดีครับ เราก็มาต่อในบทที่ 7 กันนะครับ 1นะครับ ความหมายของระบบปฏิบัติการเครือข่ายนะครับ ระบบปฏิบัติการเครือข่ายหรือ NOS นะครับ ที่ย่อมาจาก Network Operating System นะครับ เป็นระบบ ปฏิบัติการที่ถูกออกแบบมาสำหรับการจัดการงาน โดยการติดต่อสื่อสารระหว่างคอมพิวเตอร์ และช่วยให้คอมพิวเตอร์ที่ต่อกับเครือข่ายสามารถใช้อุปกรณ์ต่างๆ ได้นะครับ หัวข้อที่ 2 นะครับ ตัวอย่างระบบปฏิบัติการ ของเครือข่ายนะครับ จะมี อยู่ 5 อย่างใหญ่ ๆ นะครับ คือระบบปฏิบัติการ Windows 2 คือระบบปฏิบัติการ Linux นะครับ 3 คือระบบปฏิบัติการ Unix นะครับ 4 คือระบบปฏิบัติการ Novell Network นะครับ 5 คือระบบปฏิบัติการเครือข่ายแบบอื่น ๆ นะครับ หัวข้อที่ 3 นะครับ ระบบปฏิบัติการ CentOS CentOS ย่อมาจาก Community Net Enterprise นะครับ Operating System นะครับ เป็น Linux ที่พัฒนามาจากต้นฉบับของ Red Hat นะครับ โดยที่ CentOS ได้นำเอา Source Code ต้นฉบับของ Red Hat มานะครับ จะมี อยู่ 3 หัวข้อใหญ่ ๆ นะครับ 1 นะครับ คุณสมบัติของระบบปฏิบัติการ CentOS นะครับ 1 นะครับ เพื่อประหยัดงบประมาณของ องค์กรนะครับ 2 คือทำมาซอฟต์แวร์ต่างๆ ในระบบนะครับ หัวข้อย่อยที่ 2 นะครับ การติดตั้งระบบปฏิบัติการ CentOS นะครับ การติดตั้งระบบ Linux นะครับ แยกกับระบบ Windows นะครับ การติดตั้งระบบ Linux นะครับ ผ่านทางโปรแกรม Virtualization นะครับ หัวข้อย่อยที่ 3 นะครับ ขั้นตอนการติดตั้ง Linux CentOS นะครับ ส่วนนี้เราก็ข้ามไปเลยก็ได้นะครับ สวัสดีครับ เราก็มาพูดในหัวข้อที่ 8 กันนะครับ หัวข้อที่ 1 นะครับ การใช้คำสั่งตรวจสอบการทำงานของระบบเครือข่ายนะครับ คำสั่งที่ 1 คือการใช้ ping นะครับ เป็นการสั่งใช้ในการทดสอบว่าเส้นทางของเครื่องสื่อสารที่ใช้อยู่ไปยังเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องอื่น ในเครือข่ายว่ายังใช้งานได้อยู่หรือไม่นะครับ หัวข้อย่อยที่ 2 คือคำสั่ง ns lookup นะครับ การตรวจสอบ IP address นะครับ อันนี้เป็นของเว็บไซต์นะครับ หัวข้อย่อยที่ 3 คือ net traceroute นะครับ เป็นการตรวจสอบการเชื่อมต่อจากที่ต่างๆนะครับ ข้อย่อยที่ 4 คือคำสั่ง text search นะครับ จะเป็นลักษณะการคล้ายกับ ping นะครับ แต่แตกต่างกันผลลัพธ์ที่แสดงออกมานะครับ คำสั่งที่ 5 คือ ipconfig นะครับ เป็นการสั่งใช้สำหรับเรียกดูหมายเลข IP address ของเครื่องเรานะครับ 2 นะครับ หัวข้อใหญ่ที่ 2 นะครับ โปรแกรม Team Viewer นะครับ เป็นโปรแกรมควบคุมเครื่องคอมพิวเตอร์ในระบบ Windows OS นะครับ แบบทางไกลที่ได้รับความนิยมสูง เป็นโปรแกรมที่แจกฟรี มีความรวดเร็วในการทำงาน โดยโปรแกรมจะใช้ Partner ID นะครับ ซึ่งเป็นการลงทะเบียน และทาง Team View นะครับ Viewer นะครับ จะแจกมาตั้งแต่แรกเป็นตัวกำหนดให้สามารถวิ่งเข้าถึงเครื่องปลายทางได้นะครับ หัวข้อที่ 3 นะครับ โปรแกรม PuTTY นะครับ โปรแกรม PuTTY เป็น Telnet นะครับ จากเครื่องลูกสำหรับโปรแกรมนี้ชื่อว่าโปรแกรม PuTTY ยอดนิยมนะครับสำหรับเหล่าบรรดาผู้ดูแลระบบนะครับทั้งหลาย หัวข้อใหญ่ที่ 4 นะครับ โปรแกรม FileZilla นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ติดต่อกับ FTP Server นะครับ เพื่อดาวน์โหลดหรืออัปโหลดไฟล์เฉพาะกับเว็บไซต์นะครับ หัวข้อใหญ่ที่ 5 นะครับ โปรแกรม Address IP Scanner นะครับ เป็นโปรแกรมที่ใช้ตรวจสอบหรือค้นหา IP address เครื่องที่กำลังใช้งานเครือข่ายอยู่นะครับ เป็นโปรแกรมที่เหมาะสมสำหรับผู้ดูแลระบบนะครับ เป็นผู้ควบคุมดูแลศูนย์กลางคอมพิวเตอร์ ที่จะต้องดูแลพวกเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ หรือผู้ใช้ในองค์กรสถาบันต่างๆ อย่างเช่น สถานศึกษานะครับ